The Rig EP 6 ความเดิมตอนที่แล้วมีผู้อพยพรอดมาจากแท่นชาลีทำให้เดวิดโคกได้ขึ้นมาที่แท่นของแมกนัสทำให้เกิดความปั่นป่วนไปหมด เขาได้ทำการหลอกฮัตตัน เมิร์ดและดันลิน เอาก๊าซพิษไปลมเพื่อฆ่าคนที่ติดเชื้ออย่างบาร์ตฮาโล ฟูเมอร์ให้ตาย วันนั้นมีผู้เสียชีวิต2คนคือดันลิน ฮาโว ตอนนี้ทางด้านแมกนัสก็ต้องการจะรู้ความจริงว่าสรุปแล้วโคกตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ หนังเริ่มต้นที่การย้อนไป 2 วันก่อนเรื่องเกิดเหตุที่แท่นชาลี โคกกับฮาริสอยู่ที่ห้องควบคุม ภาพบนจอฉายให้เห็นว่ามีคนงานอยู่ที่แท่นขุดเจาะ เขายังทำการส่งอะไรบางอย่างลงไปที่ปากหลุมใต้น้ำด้วยหัวฉีดแบบเดียวกับที่บาสพยายามจะหยุดมัน ระบบเริ่มเตือนถึงความดันที่สูงจนจะแตะขีดอันตราย แต่โคกก็ไม่สนใจและยังคงดึงดันทำงานต่อไป แม้ว่าฮาริสจะร้องขอให้เขาปิดระบบก็ตาม สุดท้ายก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงที่แท่นน้ำมัน จนมีคนบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก กลับมาที่ปัจจุบัน ฮาริสเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้แมกนัสฟัง ในขณะเดียวกัน โคกก็จ้องทั้งสองคนคุยผ่านกระจกกั้นนอกห้อง ฮาริสบอกว่าเรือ SBV ก็ชนเข้ากับแท่นจนล่ม แถมทำให้เรือชูชีพพังไปหนึ่งลำ ตอนที่ทุกคนกำลังขึ้นเรือชูชีพลำสุดท้ายเพื่อหนีตายกัน โคกก็วิ่งขึ้นมาแล้วออกเรือโดยทันทีโดยไม่รอใคร ที่นั่งในเรือยังคงว่างอีกตั้ง 20 ที ถ้าเราอาจจะมีคนมามากกว่านี้ก็ได้ ถึงตาของโคกที่จะต้องมานั่งคุยกับแมกนัสตัวต่อตัว เขาอธิบายว่าภารกิจของเขาคือการทำลายล้างสิ่งแปลกปลอมประหลาดนี้ หรือที่ชื่อ Ancestor ก่อนที่มันจะกระจายไปไกลถึงชายฝั่ง การที่เขาระเบิดมันก็อาจจะเพราะการจัดการต้นตอตรงๆไปเลย เขายังอธิบายว่าไอ้ขี้เถ้านั้นถ้ามันลอยลงน้ำลงแหล่งอาหารมันอาจจะทำให้มวลมนุษย์ต้องเกิดอันตราย และโดนแพร่เชื้อ แผนของบริษัทพิกเตอร์ก็คือกำจัดมัน คนที่ติดเชื้อและปกปิดความล้มเหลวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าแมกนัสไม่ยอมให้โคกทำร้ายบาสแน่นอน แต่ลึกๆในใจเขาก็กลัว จนเริ่มสองจิตสองใจว่าที่จริงควรระเบิดแท่นนี้ตามโคกหรือเปล่า พอออกมาข้างนอกห้องโรสก็ขอโอกาสจากแมกนัสเธอไม่อยากที่จะให้ระเบิดมัน ขอให้เธอคิดหาทางกับฟูเมอร์กันก่อน แมกนัสก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องให้ไวที่สุด เพราะตอนนี้เวลาใกล้หมดเต็มทีแล้ว แมกนัสมักจะมีหินก้อนเล็กๆถือติดตัวไว้เสมอเวลาที่เขากังวลใจ เขาเล่าให้โรสฟังว่าหินก้อนนี้มาจากการขุดเจาะน้ำมัน เคยจะเป็นของขวัญของเขามาก่อน ซึ่งอาจเป็นของขวัญของโทมัสลูกชายของเขา ที่ก้นทะเล ตอนนี้ชั้นดินมันเริ่มจะแตกและยุบตัวลง วงกลมใกล้จะหมุนครบรอบเต็มที ในขณะที่สปอร์ที่ลอยไปมา ตอนนี้มันไม่เข้าใกล้บาสแล้ว และปฏิเสธที่จะสื่อสารกับเขา ดูเหมือนว่า Ancestor จะไม่สนใจเขาอีกต่อไป ที่ห้องแลบโรสกับฟูเมอร์พยายามหาทางที่จะสื่อสารกับบาสเธอเสนอว่าให้ใช้วิธีเดียวกับที่บาสคุยกับฟูเมอร์สิ เชื่อมต่อกันทางจิตใจเหมือนที่เขาเคยทำ ตอนนี้ Ancestor มันกำลังตัดสินใจว่าเราเป็นศัตรูหรือพวกเดียวกับมัน แต่การระเบิดที่ผ่านมามันทำให้เจ้าสิ่งโบราณนี้เริ่มที่จะไม่ไว้ใจพวกเรา ดังนั้นเราต้องให้บาสคุยกับมันว่าเราเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรู ฟูเมอร์ลองทำการเอามือไปวางบนพืชในจานเพาะเชื้อเพื่อสื่อสารกับบาสแต่สิ่งที่เขาเห็นน่ากลัวยิ่งกว่าแมกนัสเลยถามว่าเห็นอะไรเขาตอบว่าบาสอยู่ที่เดิมแต่ตอนนี้แอนเซสเตอร์ตั้งใจจะปล่อยสึนามิขนาดใหญ่ที่เคยฆ่ามนุษย์ในอดีตโดยการทำให้แผ่นดินใต้น้ำถล่มหากสึนามิเกิดขึ้นอีกครั้งคงมีคนตายหลายแสนคนมันทำแบบนี้เพื่อจะทำลายเครื่องฉีดของพิกเตอร์ที่ฉีดอะไรบางอย่างลงมาทำร้ายมันแมกนัสก็เริ่มคิดว่าควรจะทำตามของแผนของโคกเลยไหมแต่รถก็บอกว่าถ้าทำอีกรอบมันยืนยันแน่ๆว่าเราเป็นศัตรูแถมถึงระเบิดไปมันก็อยู่เป็นร้อยล้านปีมันคงไม่ได้อยู่แค่นี้อาจจะกระจายไปทั่วใต้มหาสมุทรยิ่งเคลื่อนไหวยิ่งเลวร้ายแมกนัสก็บอกว่าถ้าเราไม่ทำร้ายทุกคนก็จะตายมันยังจะมีทางเลือกอีกหนึ่งใช่ไหมรถก็ยังหวังให้ได้ช่วยกันติดต่อบาสและช่วยเขาฮาริสกับอีเทอร์ก็พยายามติดต่อชายฝั่งกันเพราะพวกเขาอยากที่จะกลับบ้าน แมกนัสกลับมาที่ห้องทำงานเขามายื่นข้อเสนอให้กับโคกว่าถ้าทางเขาช่วยโคกจะหยุดมันโดยไม่ให้คนของเขาได้บาดเจ็บได้ไหมโคกก็ตอบว่าได้ก่อนที่แมกนัสจะออกจากห้องไปโทรศัพท์ของโคกก็ขึ้นหน้าจอว่าภารกิจเคลียร์เลนจับเวลาเริ่มใช้ระบบภาวะฉุกเฉิน ตอนนี้ที่ห้องควบคุมแคทเอเธอร์ฟูเมอร์อีเตอร์และโรสเข้ามาฟังแมกนัสอธิบายว่าเขาจะยอมให้โคกดำเนินการตามแผนแต่โรสก็ไม่เห็นด้วยมันไม่ได้ผลแน่ๆแต่แมกนัสก็ตอบกลับไปว่าที่ลองๆกันก็ไม่ได้ผลเหมือนกันโคกเป็นคนที่ศึกษาสิ่งนี้มานานที่สุดแคทเองก็รู้สึกว่าจะเห็นด้วยกับแผนของโคกตอนนี้เธอไม่สนใจอะไรแล้วเธอต้องการจะให้เคซีรออยู่ที่บ้านอย่างปลอดภัยและได้ใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันฟูเมอร์เถียงกลับไปว่าถ้ามีแค่ไอเดียเดียวคือฆ่ามันยังไงมันก็สู้ได้โรสแนะนำว่าให้คิดดีๆมันฉลาดแถมมันยังสื่อสารตัดสินใจได้ทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าจะพังกันหมดเอเธอร์ก็เสริมไปถึงบาสว่าเขาพยายามเตือนเรามาตลอดแต่เราก็ไม่เคยฟังโรสจึงเสนอให้กล่อมมันต้องพยายามติดต่อเอนเซนเตอร์ให้ได้และไปหาบาสกันตอนนี้บาสทั้งโดดเดี่ยวและต้องเผชิญหน้าอยู่กับมันคนเดียวแมกนัสก็ยอมตกลงและเขาเองก็จะไปด้วยเพราะปฏิญาณของเขาคือการไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังซึ่งนั่นทำให้โคกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้แผ่นดินใต้น้ำเริ่มไหวแรงขึ้นเรื่อยๆแมกนัสก็ได้เคลียร์ใจกับฮัตตันให้เขาเลิกโทษตัวเองและไม่ว่ายังไงเขาก็จะพาทุกคนกลับบ้านแต่ฮัตตันก็ตอบกลับไปว่าที่นี่คือตัวตนของผมถึงกลับไปอาชีพนี้ก็กำลังจะตายเหมือนกับอาชีพเหมืองถลุงเหล็กต่อเรือแต่งานพวกนี้ยังเหลือร่องรอยแต่งานของพวกเขาจะไม่เหลืออะไรเลยให้เป็นที่ระลึกถึงแมกนัสบอกให้จับตาโคให้ดีๆก่อนที่เขาโรสและฟูเมอร์ก็เดินทางไปยังฝั่งแท่นขุดเจาะกัน ตัดมาที่โคกเขาไปหาฮาริสที่ห้องวิทยุเขาบอกว่าเขามีแผนที่จะออกไปจากที่นี่แล้วแล้วก็พาฮาริสมาที่ห้องควบคุม พวกของแมกนัสเข้ามาด้านในก็พบร่างของดันลินนั่นทำให้แมกนัสใจสลายที่ได้เห็นร่างของเพื่อนที่ทำงานด้วยกันมานานตายอยู่ตรงหน้าความรู้สึกแย่ๆถาโถมเข้ามาดันลินควรจะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้เมื่อมาถึงห้องควบคุมโคกก็บอกว่าทางบริษัทมีการสร้างระบบติดต่อแบบจำกัดเวลาไว้และตอนนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังจะมารับเขาถ้าฮาริสอยากจะกลับไปบ้านไปเจอหน้าครอบครัวก็ควรช่วยเขาระเบิดแท่นนี้ตามแผนเดิมก่อนที่แอนเซนเซอร์จะทำร้ายคนบนแผ่นดินพิกเตอร์จะต้องหยุดมันฮาริสก็รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่การช่วยแต่มันเป็นการกลบเกลื่อนหนีความจริงโดยไม่แจ้งเตือนให้คนภายนอกรู้มากกว่าว่าบริษัทกำลังจะเจอกับอะไรแต่เขาก็ยอมช่วยแต่โดยดี แม็กนัทเองตอนนี้เขาเริ่มจะเห็นลูกชายเขาอีกแล้วแต่ก็ตัดสินใจที่จะเดินต่อไปพวกเขาทั้ง3คนพบกับบาสเขาพยายามเกลี้ยกล่อมให้บาสมาเป็นพวกแต่บาสบอกว่ามันสายเกินไปแล้วมันปิดกั้นเขาไม่สื่อสารกับเขาแล้วเขาล้มเหลวในการช่วยทุกคนโรสบอกว่าปัญหาคือเราไม่ฟังนายเองเราจะช่วยทุกคนเราต้องทำให้มันเห็นว่าเราไม่ใช่ศัตรูแต่มันไม่ได้แล้วเหล่าสปอยหนีไปจากบาสไม่สนใจเขาอีกต่อไปทำให้เขาเครียดและปวดหัวมากจนล้มลงส่วนทางด้านแฮร์ริสพูดว่าจะระเบิดแท่นนี้โดยไม่รอพวกเขาอีกเหรอโคกก็บอกว่าพวกเขามีโอกาสแต่ไม่คว้าไว้เองฮาริสก็ถามว่าตอนนั้นที่แท่นชาลีมีคนรอดกี่คนโคกก็ตอบไม่ต้องสนใจงานของเขาไม่ใช่การหาเพื่อนหรือหาศพและให้จำใส่สมองไว้ว่าธุรกิจของพิกเตอร์คือการจัดการทรัพยากรเราหามันใช้มันและเดินหน้าต่อไปนั่นรวมถึงทรัพยากรมนุษย์ด้วยฮาริสก็เถียงไปอีกว่าคุณกำลังจะได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยถ้าจะให้กลบเกลื่อนไม่สนใจเรื่องนี้ไปเรื่อยๆคนที่มันรู้เรื่องนี้เยอะที่สุดอย่างโคกจะเป็นคนสุดท้ายเลยที่เขาจะพารอดออกไปด้วยโคกโมโหและตะคอกใส่ตรงหน้าว่ามันอยู่ที่เรามีประโยชน์ไหมมีคุณค่าหรือเปล่าเขาน่ามีคุณค่ามากพอที่จะรอดส่วนคนที่ไม่มีก็จะถูกทิ้งให้ตายรู้ตัวอีกทีทุกคำพูดของเขาถูกส่งไปทั่วแท่นแล้วพอฮาริสได้กระจายเสียงผ่านไมค์ไปทั่วนั่นทำให้แคทอีเทอร์เอเธอร์รู้เรื่องทุกอย่างจึงรีบวิ่งไปที่ห้องควบคุม แผ่นดินเริ่มไหวแรงขึ้นเรื่อยๆฮาริสพยายามหยุดโคกไม่ให้เดินหน้าระบบต่อแต่ก็โดนผลักกระเด็นเขาเปิดระบบทำงานต่อจนสำเร็จพวกอีเตอร์เข้ามาดึงที่จะหยุดโคกเขาบอกว่านี่แหละทางที่จะจบเรื่องราวและช่วยทุกคนแต่เอเธอร์ก็ตอบกลับไปทุกอย่างมันพังพินาศเพราะคนอย่างพวกคุณคุณยอมฆ่าพวกเราทั้งหมดมากกว่ายอมรับความจริงแต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่สนใจขโมยกุญแจใช้ระบบแล้ววิ่งหนีไปเอเธอร์กับแคทก็รีบตามไปส่วนฮาริสกับเอเธอร์ก็พยายามจะหยุดการทำงานของหัวฉีด แม็กนัทจะพาบาสหนีแต่โรสยังอยากจะขอสื่อสารก่อนจึงเดินเข้าไปในสปอร์บาสก็เห็นด้วยว่าเราควรจะลองคุย ตัดมาที่โค้กเขาวิ่งหนีมาถึงจุดรอเฮลิคอปเตอร์แต่ก็ยังเจอฮาร์ตันที่ดักรออยู่ความเลือดร้อนเดือดดาลมันยิ่งทำให้เขาอยากฆ่าคนตรงหน้าให้ตายอยากจะเหวี่ยงมันลงไปทะเลให้ตายตามดินไปแต่แคทกับเอเธอร์ที่ตามมาก็ตะโกนบอกไปว่าอย่าทำแบบนั้นเลยเอากลับไปตัวเป็นๆเพื่อเอาความยุติธรรมคืนให้กับคนที่ตายและทุกๆคนที่เจอกับเหตุการณ์นี้แม้จะเสียดายแต่ฮัตตันก็ยอมที่จะไม่ซัดมันลงไปทะเลและบอกให้แคทเตรียมคนงานอพยพ ทางด้านรถเข้าไปในดงสเปอร์เพื่อสื่อสารแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือวงกลมที่ครบรอบนั้นหมายถึงการสูญพันธุ์ก่อนที่แรงของแผ่นดินไหวจะแรงขึ้นแม้พยายามเกลี้ยกล่อมแค่ไหนก็ไม่เป็นผลแทนที่ฝั่งพวกเขาอยู่เริ่มทรุดดังนั้นพวกเขาทั้ง4คนจึงรีบวิ่งหนีออกมาทางด้านคนงานฮัตตันบอกให้ทุกคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ลำแรกไปส่วนพวกเขาจะตามไปกับแมกนัสในลำที่2และโคกจะต้องอยู่กับพวกเขาจนกว่าแมกนัสจะมา ตัดมาที่ทั้ง 4 พยายามหนีออกมาจากฝั่งแท่นผลิต แต่บาสกลับหยุดชะงักทำให้แมกนัสต้องเข้ามาคุย แต่ละส่วนพึ่งพาส่วนอื่นๆ นั่นคือสิ่งที่แอนเซนเซอร์บอกบาสเขาไปจากที่นี่ไม่ได้ มันต้องได้รับการปกป้อง ไม่งั้นทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นอีก มันต้องการเห็นว่าเราให้การปกป้องมันได้ วิธีพิสูจน์นั้นก็คือการเสียสละ ไม่แน่ว่าสิ่งต่างๆ อาจจะดีขึ้น แมกนัสไม่ต้องการแบบนั้น แต่บาสก็ยืนยันว่าเขาจะอยู่เพื่อปกป้องมัน จึงทำให้ต้องอำลากันครั้งสุดท้ายก่อนที่ทั้ง 3 คนจะหนีออกไป ทางด้านเฮลิคอปเตอร์ลำที่ 2 มาถึง แมกนัส โรส ฟูเมอร์ ก็วิ่งมาขึ้นที่ชั้นจอดเฮลิคอปเตอร์ ตอนนั้นเองที่พวกเขาเห็นคลื่นยักษ์ที่กำลังเข้ามาใกล้ มันคือคลื่นยักษ์สึนามิที่บาสเคยทำนายไว้ว่าสูงพอๆที่จะซัดแท่นให้พัง เมื่อทั้ง 3 คนมาถึงเฮลิคอปเตอร์ก็บินขึ้นทันทีคลื่นซัดทุกอย่างบนแท่นจนพัง มันสูงมาก และกำลังจะเคลื่อนตัวไปที่ชายฝั่ง นั่นทำให้แคสสติแตก เพราะเคซีที่อยู่บ้าน แต่ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ โคก็บอกว่าเราไม่ได้กำลังจะไปที่ชายฝั่งเพื่อกลับบ้าน เขาเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าอยากกลับบ้านก็ควรจะฟังเขา แม้รถจะถามว่าเรากำลังไปไหน แต่มันก็ไม่ได้คำตอบ ตัดไปที่เคซี เธอรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่กำลังเข้าใกล้มาเรื่อยๆ เธอมองคลื่นยักษ์ที่กำลังโถมเข้ามาใกล้ๆ ก่อนที่ซีรีส์ The Rig ตอนสุดท้ายจะจบลง เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ